คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่สองนะครับย้ำไปแล้วนะครับว่าถ้ามีข้อความหรือความคิดเห็นกับเรื่องที่เราพูดคุยส่งมาได้ที่ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับตอนนี้มีข้อความมาครับอาจารย์คะ
ขา
อาจารย์จัดเลยค่ะจัดเรื่องอะไรล่ะ
จัดเรื่องอะไรฮะ
คนใจดำขึ้นทุกวันอ๋อพูดเรื่องจิตใจคน
จริงเรื่องจริงเรื่องจริง ไม่ค่อยมีน้ำใจกันละไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแล้วก็นอกจากไม่มีน้ำใจแล้วยังโหดร้ายมากยิ่งขึ้นนะคะ
เนาะ อ่า เรื่องโหดร้ายนี่เราเห็นกันเยอะขึ้น
แก้ปัญหากันด้วยความโหดร้าย ขับรถสวนกันปาดหน้ากันยิงกันนะอะไรทำนองเหล่านี้
ทำไงให้เราจิตใจมันเบาเขาเรียกจิตใจมัน ไม่ร้อนเป็นไฟขนาดนี้อาจารย์
ปลง
ต้องปรงเนาะ
ใช่
เราปรงแล้วเขาไม่ปรงอาจารย์
นั่นไง
นี่ไงเวลาเวลาโดนด่าแบบขับรถเงี้ยเราก็เงงเงงงะงะขับรถอาจารย์คนอื่นมาปาดเนี่ยเราปรงเขาไม่ปรงเขาด่านี่ทำไงครับ
อืม
ก็ต้องอดทนไม่อยากมีเรื่องอ่าคุณผู้ชมไหนมีอีกไหมมีข้อความอีกไหม สวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านสวัสดีครับอยากให้รัฐจัดการทุกเรื่องอย่างเด็ดขาดไปเลยครับ
อ่ะเราก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน
เนาะ
มีกฎหมายอยู่ในมือมีความเป็นรัฐาธิปัตย์สิ่งใดควรทำเพื่อจัดการกับความชั่วร้ายทั้งหลายจงทำค่ะ
ครับ อืม เนาะตอนนี้ประชาชนอยากได้อย่างนั้นนะฝากไว้ด้วยแล้วกันอ่ะมาเรื่องราวของเราต่อดีกว่าครับอาจารย์เรื่องนี้เป็นเขาเรียกดราม่าเบาๆเป็นดราม่างานบุญ
ค่ะ
ก็เป็นการจัดงานบุญนะครับของจังหวัด อุดรเขาเขาจะเป็นการ
ค่ะ
เอานี้ดูคลิปก่อนดีกว่ามีคลิปอ่ะดูคลิปแล้วเดี๋ยวมาเมาส์กันเชิญครับปล่อยคลิปมา
เฮ้ยยังของเก่าดิ โอ้ย คือเป็นจังซี่ คือเป็นจังซี่ เอาไปที่สิได้แค่ อย่าปากเฮ็ดหยัง โอ้ สาวพรหมจรรย์
ขอเชิญสาวพรหมจรรย์ทุกท่าน เข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในงานธรรมบูชาวิสาขะเมืองอุดรธานีปีที่ สาม เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ
ยายบ่แม่นสาวพรหมจรรย์ไปเฮ็ดบุญน้ำได้บ่
ได้ค่ะ เพราะนอกจากเราจะมีกิจกรรมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแล้ว ในงานยังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมายด้วยค่ะ
ไปไปยายตุ๋ยป้าไปเฮ็ดบุญไป ไปไปไป เร็วเสียมไปเร็วๆเด็ดมันสิบ่ทันบ่
ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ คุณธนัฐฐาพิพัฒน์
คืออย่างนี้ครับ มันเป็นเรื่องที่ว่าพอโพสต์มาเสร็จเนี่ยคนก็ไม่ได้แห่จะไปสมัครแต่คนก็ไปแบบจิกกัดคือเรื่องเรื่องคุณผู้ชมเวลาเราเห็นภาพที่บอกเอาตะไคร้ไปปักเนี่ยมันคือเหมือนว่าสาวบริสุทธิ์เนี่ยเราปักแล้วฝนจะไม่ตกเขาก็เลยเหมือนว่าเท่าสาวบริสุทธิ์มาอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุตอนนี้มันหาไม่ได้มีคนคนหนึ่งก็ชอบมากแปะไปในในเพจนี้บอกว่าคงใส่ต้องใช้เด็กผู้หญิงอายุสิบขวบแหละถึงจะมีพรหมจรรย์กัน
ถ้าพี่เป็นผู้หญิงพี่จะเสียใจมาก
นี่ไงคนมองแบบนี้แล้วอะ
เป็นการดูถูกกันอย่างแรง
อืม
นะคะ พี่เชื่อว่าคนที่โตแล้ว
ครับ
แล้วเป็นพรหมจรรย์เนี่ยยังมีอยู
อื่
นะคะไม่ใช่ว่าทุกคนพอโตมาก็จะเสีย
ม
จะเสียตัวกันไปหมดแล้ว
ครับ
แล้วก็จะเสียกันตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นต้องไปหาอายุต่ำกว่าสิบอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่เอานะอย่าดูถูกกันอย่างนั้นนะคะ
ครับ
เอ่อถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย คนที่ไม่ไปสมัครจะถูกกล่าวหาไหม
นี่ไง
จะถูกกล่าวหาไว้ว่าไม่เป็นพรหมจรรย์จึงไม่กล้าไปสมัคร ของพอย่างนี้นะกระซิบกระซาบตามหากันเอาดีไหมอะ
ครับ ไม่ต้องมาโปรโมทดังกันเลย
ไม่ต้องมานั่งโปรโมทอย่างนี้นะคะ ดูเหมือนนครสวรรค์เนี่ยเขาก็จะหาคนเป็นเจ้าแม่กวนอิมในวันตรุษจีนเนี่ย
ครับ อ่า เขาก็ต้อง
ก็ต้องเป็นหญิงพรหมจรรย์เหมือนกันแต่ยังไม่เคยเห็นเขาทำอะไรเออกระเริกอย่างนี้เลยเขาก็หาจนได้แต่มันจะจริงไม่จริงก็เอาคิดซะว่าเราเชื่อกันแล้วกันอืม
ใช่ เออก็เรื่องแบบนี้ ใช่เพราะทางทีมงานก็โทรไปสอบถามผู้ผู้จัดงานนะเขาก็บอกว่าเอ๊ะแล้วจะตรวจสอบอย่างไรว่าสาวคนนี้เป็นสาวพรหมจรรย์
อืม อ่าฮะ
ผู้จัดงานก็บอกไม่ได้มีการตรวจสอบหรอกครับไม่จำเป็นต้องมีใบรับรองแพทย์มายืนยันด้วยขอให้จิตใจบริสุทธิ์ก็พออีกทั้งต้องการให้เป็นแบบอย่างวัยรุ่นแค่นั้นเองอ่า
อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย คือมาทำให้คนเขาเย้ยเขาหยันทำไมแต่คนเย้ยหยันพี่ก็มีความรู้สึกใจร้ายไปหน่อย
ครับ โอ้ยหลายข้อความนะอาจารย์บางคนบอกงมเข็มในมหาสมุทรแปซิฟิกจะง่ายกว่าอย่างเงี้ยหรือเอ่อผมเชื่อว่าประเทศไทยเคร่งศาสนาก็ต้องมีคนอยู่บ้างแหละเออ
เนี่ยเกินไป จริงเพราะพี่เคยถามลูกศิษย์
ครับ
นะคะที่มาเรียนปริญญาโทด้วย
ครับ
ถามว่ารุ่นเดียวกันในห้องเนี่ย
อ่าฮะ
ที่คิดว่ารอดพ้นปากเหยี่ยวปากกา
รอดต้องใช้ว่ารอด
ไม่เสียเนื้อเสียตัวก่อนจะจบมีไหมเขาบอกมีประมาณ
อ่า
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ก็แปลว่ามันก็ไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้นนะเนาะ
ก็เขาถือว่าอย่างนี้อาจารย์เนี่ยมันเป็นหลักโปรโมทที่ได้ผลไหมอย่างน้อยเราก็หลายคนก็หยิบมาพูดอย่างน้อยคนรู้ละสิบสองถึงสิบห้าเนี่ยต้องไปนะที่อุดรเขามีงานถือว่าเอามาทำให้คนพูดได้ไหมอาจารย์ถ้าอย่างเงี้ย
ก็อาจจะมีคนไปงานแต่ว่าไอ้การจะหาคนมา ถือพระบรมสารีริกธาตุที่บอกว่าต้องเป็นสาวบริสุทธิ์เนี่ยจะหาได้ไหมตรงที่ว่า สมมติไปอ่ะสมมติพี่พี่ไปแล้วก็บอกสาวบริสุทธิ์แล้วถ้าเกิดมีคนค่อนแคะแน่เลยอีเนี่ย
ครับ <laughs> เนาะมันก็จะทำให้เกิดการกังขาในใจหลายครั้งหลายเรื่อง
ใช่ แล้วพี่เชื่อคนจะเป็นอย่างนั้นด้วย
อืม
ใช่ไหมเมื่อก็ไปสมัครพี่ก็จะบอกอือหือพรุนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เนาะ จริง
มันไม่ใช่เรื่องที่จะมา ทำกันแบบนี้
เนาะก็อย่างที่อาจารย์บอกแหละนครสวรรค์เขาก็ทำแต่เขาไม่ทำกันเอิกกระเริกคุณผู้ชม
อืม
ทำพอแบบเป็นที่ทราบกัน
และวิธีการจะโปรโมทให้คนไปเที่ยวเนี่ย
ครับ
ถามว่า มันไม่มีจุดขายจุดอื่นเหรอ
อืม
การที่จะได้ไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุพี่ว่ามันก็เป็นจุดขายได้แล้วนะ
เป็น เป็นมงคลกับชีวิตด้วยซ้ำเนาะอ่ะวิธีการเลือกเลือกที่จะโปรโมทอะไรก็เลือกให้ดีแล้วกันอย่าเป็นช่องให้เขามาตำหนิติเตียนคนอื่นๆได้แล้วก็ไม่
ใช่ อืม แต่สงสารมากเลยคนที่โปรโมทว่าไอ้คนที่มานั่งโพสต์ว่างมเข็มน้ำหาสมุดอย่างนี้ต้องไปเอาเด็กสิบขวบมาเฮ้ยอย่าใจร้ายกับผู้หญิงนักสิ
เนาะ มันยังมีผู้หญิงดีก็อย่างนี้ในในสังคมไทยคุณผู้ชมมีทั้งคนเลวและคนดีทั่วไปหมดนะผู้หญิงก็มีดีๆ
ใช่ แต่อย่ามองผู้หญิงขนาดนั้นว่าโอ้โหอายุเลยสิบแล้วเสียหมดแล้ว
เนาะไม่เอาเนาะอ่ะแต่ว่าแหมหลายครั้งมันก็เกิดจากคลิปนี่อันต่อไปนี่ก็ มีส่วนหรือเปล่าไม่รู้เขาเป็นเฟซเฟซบุ๊กของเออคุณกุ๊บกิ๊บคุณบี้เขาทำรายการเรียลิตี้ร่วมกันชื่อว่า โอ Baby ออกทาง โซเชียลซึ่งพอมา on air อาจารย์เขาพูดเรื่องเพศสัมพันธ์กันแบบชัดเจนแล้วก็มีคำหยาบคายสามีภรรยาคู่นี้พูดกูมึงรวมกันมีการหยิบเอ่ออวัยวะเพศกระป๋องที่เขาฝากซื้อกันเนี่ยมาเล่นกันจริงจังบางคนบอกว่ามองแล้วมันเป็นเรื่องตลกแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องตลกร้ายแล้วก็ มันดูเกินงามเกินจริงเกินเลยไปหมดสำหรับสังคมไทยอาจารย์ได้ได้
พี่ว่าทุกอย่างมันมีเส้น
อ่า
มันมีเส้นนะคะ เรื่องบางเรื่องเนี่ย
ครับ
เขาจะบอกว่าแม้เป็นความจริงเขาก็ไม่พูดกัน ก๊อฟสมมติว่าเมื่อคืนนี้ก๊อฟมีอะไรกับแฟนเนี่ย
ก็ไม่มาเล่า
ก๊อฟอยากจะมาเล่าไหมว่าก๊อฟทำท่าไหนกันบ้าง
เขาไม่เล่ากันคุณผู้ชมใครจะมาแบบ
เออก๊อฟจะบอกว่าเมื่อคืนนี้เล่นท่านี้เขาใช้เวลาตั้งแค่นั้น
เอาจริงๆเอาจริงถ้าสมมติเราเป็นเพื่อนสนิทกันเราอาจจะพูดแต่เราจะไม่พูดออกทีวีคุณผู้ชมอาจจะตามไม่ทันเอางี้ก่อนอาจารย์จะไปไปคุณผู้ชมเรามีคลิปหลายคนยังไม่อาจจะไม่ได้ดูเราเปิดคลิปให้ดูซึ่งมันมีการตัดทอนบางส่วนที่ไม่หยาบคายให้ชมอาเชิญครับเชิญ
เอางี้เหรอ ใช่ อ่าโอเค
ไม่มันมีมันแตกต่าง
มึงอย่าทำหน้าให้มันแรดมากนักนะ กูคุยกับมึงเนี่ยกูคุยเล่นๆ
มันแตกต่างเว้ยคือเด็กกว่าเนี่ย แล้วโอ๊ยเฮ้ยทีวีทำอะไรอ่ะ
นี่มึงเอาเด็กป สี่ ปะเนี่ย
แล้วก็แล้วก็แบบ เด็กก็จะแบบหนูหนูต้องทำยังไงเหรอ
โอ้ยดอกเลือกสปัญญาอ่อนจ้ะ
ทำยังไงอ่ะ ใช่ใช่หนูต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ชอบแบลแบลเหรอ
ก็ดี
ผู้ชายหรือสำหรับผู้หญิง คนดีอ่ะเอาหูเข้าไปใกล้ไหนลองดูบ้างนะ สั่นสั่น กด
ครั้งแรกที่กูโดนจินแทงหู
อยากรู้ว่ามันใส่ได้ใหญ่ขนาดไหน
ท่านี้เข้าไปได้ก็ได้
เข้าได้ปะ อุ้ยขวดน้ำ แล้วเดี๋ยวใครมากิน
เออเออนี่ได้ได้เดี๋ยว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 
เทมนี้
ก็เนี่ยฮะอาจารย์อันอันแรกเนี่ยคุณบี้พูดเรื่องภรรยาเขาถามว่าชอบนอนกับคนแก่หรือกับเด็กก็มีการตอบกันอันที่สองที่เมื่อกี้คุณผู้ชมดูก็คือ เป็นอวัยวะเพศหญิงกระป๋องที่เขาพูดกันก็มีการอาจารย์ว่ายังไงมันอืม
ก็บอกแล้วเรื่องอย่างนี้เนี่ยอยู่ในที่ลับกับเพื่อนฝูงสนิท
ต้องสนิทมากๆใช่
มาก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 ใช่ ต่อให้เรามีเพื่อนสนิทแต่ไม่มาก เราก็ไม่เล่าว่าเมื่อคืนฉันเอากับเขามา
ไม่เล่า อืม เนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเมื่อกี้ตอนที่อาจารย์ถามก๊อฟก็ถึงบอกน่ะเราไม่โลกสวย เราอาจจะมีการพูดคุยกับเพื่อนสนิทมากๆๆๆๆแต่อันนี้คือออกทีวี
ถึงบอกไง
แล้วใครก็โหลดดูได้อาจารย์เด็ก
ในแง่สาธารณะเนี่ยมันมีขีดเส้น
ครับ
นะคะ เอ่อ อย่างนี้นะคนเราเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันเนี่ยในระดับที่ very intimate คือสนิทมากๆกับในระดับ
ครับ
personal ก็คือรู้จักกันเป็นการส่วนตัว
ครับ
แล้วก็เป็นระดับ public เป็นระดับสาธารณะ ทีนี้เนี่ยคลิปอันนี้ที่ออกอย่างเงี้ยกับคนที่ได้ดูเนี่ยมันเป็นระดับ public
ครับ
ระดับ public เนี่ยข้อจำกัดเยอะมาก นะระดับ intimate เนี่ยมันอาจจะมีข้อจำกัดน้อยพูดได้หมดฉันเป็นริดสีดวงเมื่อวานริดสีดวงแตกอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ยังแปะอะไรว่าไป
แล้วพอระดับ personal มันก็ลดลงมาหน่อยหนึ่ง นะมันลดลงมาหน่อยหนึ่งก็คือว่าเราเล่าเรื่องส่วนตัวของเราแต่ว่ามันจะไม่ลึกเท่ากับกลุ่ม intimate แต่ถ้าเป็นเรื่องของ public เนี่ยโอ้โหอันนี้ต้องระวังมากๆเลยเพราะเมื่อเป็น
ใช่
public เป็นสาธารณะปั๊บแปลว่าคนฟังคนดูคนอ่านหลากหลาย
ครับ
ทั้งอายุการศึกษาวุฒิภาวะมากมาย
อืม
เพราะการทำอะไรที่ไม่มีขอบเขต ทำอะไรที่เกินเลย แล้วคนที่วุฒิภาวะไม่ดีพอ
ครับ
การศึกษาไม่ดีพอ นะคะความคิดไม่ดีพอสิ่งเหล่านี้จะสร้างความเสียหายเขาเป็นอย่างมากค่ะ
เนาะสมัยก่อนตอนเราทำทีวีตอนมีทีวีน้อยช่องคุณผู้ชม ยังมีกองเซ็นเซอร์ อันนี้ก็ขออนุญาตตำหนิเจ้าของช่องได้ไหมคุณก็เห็นว่ามันน่าเกลียดคุณก็ยัง on air ไปอีก มันอย่างนี้ไหมอาจารย์เขาบอกว่าอย่างนี้ รายการทีวีเดี๋ยวนี้มันต้องแรงสุดๆมั้ง
เพราะต้องการเรตติ้ง
นี่ไง
นะฮะพี่ดูรายการโทรทัศน์หลายรายการนะครับพี่ก็พูดกับลูกน้องบอกว่า สมมติมีคนให้โอกาสพี่
ครับ
แล้วให้ทำรายการ รายการนี้ แม้มันจะเรียกเรตติ้งได้แต่พี่ว่าพี่ไม่ทำไม่รู้สิมันเกิดจากสำนึกอะนะสำนึกของเรามีอะ
ครับ เนาะ แหมกำลังจะพูดว่าคนทำไม่มีสำนึกด้วยเนาะส่วนหนึ่ง
เอาก็ใช่
ส่วนช่องอย่างเงี้ย
คือเขาคิดเชิงพาณิชย์ไง
ครับ
เขาคิดเชิงพาณิชย์ว่าต้องการได้เรตติ้งสูง
อืม
ต้องการให้คนนิยม แต่ไอการได้เรตติ้งสูงครั้งนั้นมันมีความรับผิดชอบต่อสังคมหรือไม่นะ มันมีหลายข้อที่ต้องคิดนะคะเขาบอกหนึ่ง สื่อมวลชน จะตั้งใจเป็นครูหรือไม่เป็นครูก็เป็นครูโดยปริยาย
อ่า อยู่ดี
เพราะคนเรียนรู้
ครับ
นะคะ ประการที่สองมันมาตั้งแต่สมัยกรีก ทฤษฎีละครของกรีก จะกล่าวไว้ว่า ผู้ใดจะทำละครให้คนอื่นดู
ครับ
จะต้องเป็นคนที่ มี nobility มีความสูงส่งนะคะ
อ่า
มีหัวใจที่เป็น elevated mind มีหัวใจที่ยกระดับแล้ว ถ้าคนหัวใจไม่ยกระดับนะคะไม่เป็น elevated mind แล้วไม่คิดจะทำอะไรที่มัน noble ไม่ทำอะไรที่มันสูงส่ง
อืม
อย่าทำสิ่งซึ่งเป็นสาธารณะ
นี่เขาอาจจะอย่างนี้อาจารย์ด้วยความที่เดี๋ยวนี้มันมีเรื่องเขาเรียกว่าออนไลน์เนี่ยมันเป็นทีวีออนไลน์เขาก็เลยรู้สึกเขาทำอะไรก็ได้มันเลยเป็นสูญญากาศที่ให้เขาทำเรื่องแบบนี้
ก็คือจริงๆแล้วเราก็ต้องเห็นใจภาครัฐนะคะ
ครับ
เขาจะออกกฎหมายล่วงหน้าก่อนจะเห็นความชั่วร้ายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ครับ
มันต้องมีความชั่วร้ายเกิดขึ้นก่อนและจึงออกกฎหมายไล่ตาม
ก่อน
แต่คำพูดที่ว่า the best government is the least government
อ่า
รัฐบาลที่ดีที่สุดคือรัฐบาลที่ปกครองน้อยที่สุดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากประชาชนมีสำนึก ถ้าผู้ผลิตทั้งหลายมีสำนึกที่ดี
ครับ
มันจำเป็นต้องออกกฎหมายไหมล่ะ
เนาะ
มันก็ไม่จำเป็น
นี่คือจริงๆต้องยอมรับอย่างนี้ว่าเรื่องนี้คือเจ้าของช่องเองคนที่พูดเองเนี่ยขาดจิตสำนึก
ขาดจิตสำนึกเพราะหวังแต่เชิงพาณิชย์เท่านั้น
เนาะ
อย่าลืมสื่อมวลชนเนี่ยมันเป็นทั้งองค์กรทางพาณิชย์และองค์กรทางสังคม
ครับ
เราต้อง balance สองตัวนี้ เราไม่ได้หวังว่าคุณจะต้องเป็นองค์กรทางสังคมจนกระทั่งทำธุรกิจขาดทุน
ครับ
แต่เราไม่ได้หวังว่าคุณจะบ้าเรตติ้งเพื่อที่จะได้เงินเยอะๆจนกระทั่งคุณทำร้ายสังคม
โดยไม่ได้แคร์สังคมอืม
ไม่ได้ คุณต้อง
เนาะ
balance ในความที่คุณเนี่ยเป็นทั้ง social organization และเป็นทั้ง commercial organization
เนาะก็เอางี้จบเรื่องนี้แบบนี้ว่าพอขาดจิตสำนึกไม่มากๆคุณผู้ชมเราในฐานะคนดู ก็ มันก็ต้องเข้าไปดู
เดี๋ยวนี้รายการหลายรายการตั้งคำถามแรง
ใช่
แล้วคนมาเล่นเกมคนมาเป็นแขกรับเชิญ ก็ดูเหมือนชอบอธิบายแรงๆเพื่อให้เกิดเรตติ้ง
ก็เอาเป็นว่าไป
จำได้ไหมเราเคยเอากลุ่มนักดนตรีกลุ่มหนึ่งที่เขาแรงมากอ่ะ
อ่าจำได้
เออนั่นแหละ
เขาก็ช่องการแบบนี้เอางี้ก็จะปิดอย่างนี้ว่าเข้าไปดูแล้วก็อย่าชื่นชมอย่ากดไลค์แบบเพ้อเจ้อตำหนิติเตียนเขาว่าคุณไม่ดูแลสังคมเลยระหว่างรอกฎหมายใหม่ใช่
เราเคยพูดแล้วไม่ใช่เหรอไอ้กดไลค์หรือแชร์เนี่ยมันเป็นเชิงปริมาณ
ต้องดูที่
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์
ใช่ ช่วยกันคอมเมนต์
ว่าคอมเมนต์มันบวกหรือมันลบไม่ใช่ว่าอุ้ยเขาได้ผลนะมีวิวตั้งประมาณแปดแสนโอเควิวแปดแสนแล้วไลค์ล่ะไลค์ก็ตั้งสี่หมื่นแล้วคอมเมนต์ล่ะแปดร้อยแล้วอ่านคอมเมนต์ยัง
อืม ด่าไปครึ่งหนึ่งดังนั้นฝากไว้ไปชมได้เพราะหลายคนก็เข้าไปชม
เออ
บอกเขาหน่อยว่าช่วยนึกถึงสังคมด้วยนะครับอ่ะฝากเอาไว้แล้วกันเบรกครับผู้ชมช่วงหน้าแน่นอนอาจารย์พูดถึงไปนิดแล้วตอนคุณมีนพิชยาเธอโพสต์อวดรวยเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าดีกันมาเล่าครับว่าอวดไปแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างพักสักครู่เดียวครับ